นะคะเนี่ย ดูใบที่นะสวยงามมากเลย เอาภาพสวยงามมาฝากนะคะ เป็นรถลากนะคะบรรทุกดอกไม้ สวยงาม สวยมากเลยสีขาวดอกของเขาดอกว่าน ถ้าแต้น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 ออกมานะคะสวยมากเลยนะคะ ออกมา สวยงามนะคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบเริ่มเทิงเลยตรงนี้เลย นี่อะไรเอ่ย นี่ พาชมนะคะพาชมสวน แล้วก็มานี่เลยนะคะมาเจอบ่อน้ำสมัยยุคกันนี่เลยเจ้าช้างน้อยสองตัว ยืนอยู่นะคะข้างหน้ารถลากนะคะ สวยไหมเอ่ยชมสวน แล้วก็มานี่เลยนะคะมาเจอบ่อน้ำสมัยยุคมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะ สวยไหม แล้วมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะ สวยไหม แล้วชมสวน แล้วก็มานี่เลยนะคะมาเจอบ่อน้ำสมัยยุค ที่แฝนนะคะแล้วก็น้ำหยด อันนี้คือบ่อน้ำนะคะ นี่เลยนะคะบ่อน้ำโบราณเลยนะคะแบบโบราณเลยนะคะกลมๆต้นไม้นี่ใหญ่มากนะคะสูงมากเลยดูดิคะ สูงมากเลยค่ะ ยังเอื้อมไม่ถึงยอดเขานะคะ ต้นไม้นะคะ ว้าวมีดอกด้วยดูสิคะนี่ แอบส่องดอกเห็นไหมคะ โบราณ มีที่ปักด้วยดูสิ เนี่ย ที่แฝนของเขางามมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะ สวยไหม แล้ว สวยมากเลยสีขาวดอกของเขาดอกว่าน ถ้าแต้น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 ออกมานะคะสวยมากเลยนะคะ ออกมากันนี่เลยเจ้าช้างน้อยสองตัว ยืนอยู่นะคะข้างหน้ารถลากนะคะ สวยไหมเอ่ยกลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะ สวยงามไหมคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบเริ่มเทิงเลย สวยงามไหมคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบเริ่มเทิงเลยโบราณ มีที่ปักด้วยดูสิ เนี่ย ที่แฝนของเขา ต้นไม้นี้ใหญ่มากนะคะสูงมากเลยดูดิคะ สูงมากเลยค่ะ ยังเอื้อมไม่ถึงยาก สวยงามไหมคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบเริ่มเทิงเลยชมสวน แล้วก็มานี่เลยนะคะมาเจอบ่อน้ำสมัยยุค เอาภาพสวยงามมาฝากนะคะ เป็นรถลากนะคะบรรทุกดอกไม้ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก นะคะ สวยไหม แล้วที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะ กลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะ นะคะเนี่ย ดูใบที่นะสวยงามมากเลย กันนี่เลยเจ้าช้างน้อยสองตัว ยืนอยู่นะคะข้างหน้ารถลากนะคะ สวยไหมเอ่ย เอาภาพสวยงามมาฝากนะคะ เป็นรถลากนะคะบรรทุกดอกไม้ สวยงามกลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะกลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะตรงนี้เลย นี่อะไรเอ่ย นี่ พาชมนะคะพาโบราณ มีที่ปักด้วยดูสิ เนี่ย ที่แฝนของเขา ที่แฝนนะคะแล้วก็น้ำหยด อันนี้คือบ่อน้ำนะคะ นี่เลยนะคะบ่อน้ำโบราณเลยนะคะแบบโบราณเลยนะกลมๆกลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ สวยมากเลยสีขาวดอกของเขาดอกว่าน ถ้าแต้แต้แต้ออกมานะคะสวยมากเลยนะ ออกมา สวยมากเลยสีขาวดอกของเขาดอกว่าน ถ้าแต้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 ออกมานะคะสวยมากเลยนะ ออกมาที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะ กันนี่เลยเจ้าช้างน้อยสองตัว ยืนอยู่นะคะข้างหน้ารถลากนะคะ สวยไหมเอ่ย ต้นไม้นี่ใหญ่มากนะคะสูงมากเลยดูดิคะ สูงมากเลยค่ะ ยังเอื้อมไม่ถึงยาก สวยงามนะคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบก็เริ่มเทิงเลยตรงนี้เลย นี่อะไรเอ่ย นี่ พาชมนะคะพาชมสวน แล้วก็มานี่เลยนะคะมาเจอบ่อน้ำสมัยยุค ต้นไม้นี่ใหญ่มากนะคะสูงมากเลยดูดิคะ สูงมากเลยค่ะ ยังเอื้อมไม่ถึงยาก ที่แฝนนะคะแล้วก็น้ำหยด อันนี้คือบ่อน้ำนะคะ นี่เลยนะคะบ่อน้ำโบราณเลยนะคะแบบโบราณเลยนะคะกลมๆสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบก็เริ่มเทิงเลยกลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะกันนี่เลยเจ้าช้างน้อยสองตัว ยืนอยู่นะคะข้างหน้ารถลากนะคะ สวยไหมเอ่ย ที่แฝนนะคะแล้วก็น้ำหยด อันนี้คือบ่อน้ำนะคะ นี่เลยนะคะบ่อน้ำโบราณเลยนะคะแบบโบราณเลยนะคะกลมๆมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะ สวยไหม สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะสวยไหม สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะสวยไหม แล้วโบราณ มีที่ปักด้วยดูสิ เนี่ย นะ ที่แฝนของเขางามมากเลยนะคะ นี่นะคะรถลาก รถลากนะคะ สวยไหม แล้วนะคะเนี่ย ดูใบที่นะสวยงามมากเลย กลมๆนะฮะ สวยมากเลย นี่ สวยงามมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ สวยงามนะคะ นี่เลยนะคะต้นไม้ใหญ่ อยู่หน้าโรงแรม สวยงามไหมใบก็เริ่มเทิงเลย เอาภาพสวยงามมาฝากนะคะ เป็นรถลากนะคะบรรทุกดอกไม้ สวยงาม เอาภาพสวยงามมาฝากนะคะ เป็นรถลากนะคะบรรทุกดอกไม้ สวยงาม สวยมากเลยสีขาวดอกของเขาดอกว่าน ถ้าแต้ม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 ออกมานะคะสวยมากเลยนะคะ ออกมาโบราณ มีที่ปักด้วยดูสิ เนี่ย ที่แฝนของเขา ต้นไม้นี้ใหญ่มากนะคะสูงมากเลยดูดิคะ สูงมากเลยค่ะ